ใครนอนไม่หลับนอนหลับยากฟังทางนี้ค่ะ วันนี้นกมีวิธี how to เพิ่มเมลาโทนินที่จะช่วยให้การนอนหลับของเรานอนหลับได้ดีขึ้น ฮอร์โมนเมลาโทนิน ฮอร์โมนตัวนี้ได้ชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความมืด เพราะเมลาโทนินจะถูกกระตุ้นโดยความมืดและถูกยับยั้งโดยแสงสว่างค่ะ ตัวเจ้าฮอร์โมนเมลาโทนินเขาก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นโทรโข่งค่ะ ที่จะคอยส่งสัญญาณบอกสมองและร่างกายของเราว่ามืดแล้วนะ พร้อมที่จะนอนได้แล้ว และก็จะมีการส่งสัญญาณอย่างเป็นระบบไปทั่วร่างกายของเรา ห้า เทคนิคที่จะช่วยเพิ่มเมลาโทนินช่วยให้การนอนหลับของเรานั้นดีขึ้น หนึ่ง การนอนหลับในห้องที่มืดสนิทจะช่วยเพิ่มการผลิตเมลาโทนินให้ดีขึ้น สอง การเข้านอนในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับเมลาโทนินอย่างเต็มที่ ซึ่งตัวเจ้าเมลาโทนินเขาจะหลั่งออกมาในช่วงประมาณห้าทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่งในแต่ละวันค่ะ ตัวเมลาโทนินจะมีความสัมพันธ์กับโกรทฮอร์โมน ถ้ามีเมลาโทนินมากโกรทฮอร์โมนก็จะมากตามไปด้วยค่ะ สาม การปรับอุณหภูมิห้องให้เหมาะสม การนอนในห้องที่เย็นสบาย นอนหลับได้ง่ายกว่าห้องที่ร้อนอบอ้าวค่ะ สี่ การนอนหลับในห้องที่เงียบสงบปราศจากสิ่งรบกวนระบบประสาท เพื่อให้การนอนครั้งนั้นของเรามีคุณภาพ จะช่วยให้เรานอนหลับลึกและหลับได้ดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าห้องที่เรานอน หรือว่าบริเวณรอบข้างที่เรานอนนั้นมีเสียงดัง เราอาจจะใช้อุปกรณ์ตัวช่วยอย่างเช่นที่อุดหู ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะ ห้า เลือกทานอาหารที่มีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายของเราค่ะ ตัวทริปโตเฟนจะทำงานร่วมกับวิตามิน บี หก บี สาม แล้วก็แมกนีเซียม จะช่วยเสริมสร้างเมลาโทนินขึ้นมาค่ะ และตัวทริปโตเฟนตัวนี้เราสามารถพบได้ในอาหารหลายชนิดค่ะ อย่างเช่น กล้วย ถั่วลิสง ถั่วเหลือง อาหารที่มีโปรตีนสูงเหล่านี้ จะช่วยเสริมสร้างการสร้างเมลาโทนินได้ดีค่ะ นอกจากพบได้ในอาหารที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว เมลาโทนินยังมีในรูปแบบของอาหารเสริม ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการนอนไม่หลับได้ถึงร้อยละสามสิบเลยค่ะ แต่ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยอย่าลืมปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งานนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตาม หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆเกี่ยวกับการนอนครั้งหน้าสำหรับวันนี้นกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ